หลายคนอาจจะรู้จักเจินจื่อตัน หรือ Donnie Yen ในฐานะดาราฮ่องกงคนดัง ที่ประสบความสำเร็จอย่างมากจากการรับบทเป็นปรมาจารย์ยิปมันทั้ง 4 ภาคได้อย่างสมบทบาท แต่รู้หรือไม่ว่าเขาต้องผ่านอะไรมาบ้างกับเส้นทางที่นักแสดงไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ วันนี้อับดุลจึงขอรวบรวมเอา 10 เส้นทางชีวิตกว่าจะมีวันนี้ของ Donnie Yen มาฝากกันครับ 1. เลือกที่จะเป็นคนฮ่องกงแม้ได้สัญชาติอเมริกันแล้ว ดอนนี่ เยนเกิดที่กวางโจวในมณฑลกวางตุ้งของจีนเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม พุทธศักราช 2506 ก่อนที่ครอบครัวจะอพยพไปอยู่สหรัฐ และเขาก็ได้สัญชาติอเมริกันเป็นพลเมืองของที่นั่น ตั้งแต่เมื่อตอนอายุได้ 11 ขวบ แต่ในท้ายที่สุดหลังจากที่แสดงหนังในฮ่องกงเป็นส่วนใหญ่ เขาก็เลือกที่จะเปลี่ยนกลับมาใช้สัญชาติจีนและอาศัยอยู่ในฮ่องกงเป็นการถาวรเมื่อตอนอายุได้ 46 ปี 2. แม่ของ Donnie Yen เป็นครูสอนศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัว โบซิมมาร์กแม่ของ Donnie Yen เป็นครูสอน Martial Arts ระดับ Grandmaster ที่มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นอย่างมาก เชี่ยวชาญด้านไท่ชิและกังฟูเส้าหลิน ได้รับรางวัลเหรียญทองจากการแข่งขันไท่ชิระดับนานาชาติ เป็นผู้ก่อตั้งสถาบันวิจัยวูซูของจีน ซึ่งวูซูนี้ก็คือการพัฒนาการต่อสู้แบบกังฟูมาสู่รูปแบบของการแข่งขันกีฬานั่นเอง แม่ของ Donnie Yen ยังเคยสอนวูซูที่มหาวิทยาลัยบอสตันและฮาร์วาร์ดอีกด้วย Donnie Yen ได้เรียนรู้ศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวจากแม่มาตั้งแต่ยังเล็ก และนำมาใช้ในหนังเรื่องต่างๆ เขาบอกว่ามีแม่เป็นไอดอลและภูมิใจในตัวแม่เสมอมา แม่มีลูกศิษย์ลูกหามากมายจากทั่วโลก 3. Donnie Yen เล่นเปียโนเก่งมาก พ่อของ Donnie Yen เป็นบรรณาธิการหนังสือพิมพ์และนักดนตรี มีความเชี่ยวชาญในการเล่นซอสองสายของจีนและไวโอลิน เขาจึงได้รับอิทธิพลจากพ่อ หัดเล่นเปียโนมาตั้งแต่เล็ก และสามารถสอบได้เกรด 8 ตามมาตรฐาน ABRSM ของอังกฤษ สามารถเข้าเรียนระดับสูงในวิทยาลัยดนตรีได้ Donnie Yen สามารถเล่นเพลงของโชแปงได้ และมีโอกาสโชว์ทักษะการเล่นเปียโนขั้นเทพ ในหนังที่เขาแสดงหลายเรื่อง รวมไปถึงงานฉลองครบรอบ 20 ปี การคืนเกาะฮ่องกงสู่จีนแผ่นดินใหญ่ เขาก็ได้ร่วมเล่นเปียโนบนเวทีในงานด้วย Donnie Yen เล่าให้ฟังว่าตอนเด็กๆ พ่อจะเคี่ยวเข็นให้เขาซ้อมเปียโน ในขณะที่แม่ก็จะฝึกกังฟู ไม่อย่างนั้นแล้วเขาจะต้องถูกตีด้วยไม้เรียว 4. Donnie Yen และเจ็ท ลีเคยเป็นเพื่อนเรียนด้วยกัน ในช่วงวัยรุ่น ดอนนี่ เยนสนใจศิลปะการต่อสู้อย่างจริงจัง โดยมีบรู๊ซลี ดารานักบู๊และผู้สร้างหนังชื่อดังในสมัยนั้นเป็นแรงบันดาลใจ แต่แม่ของเขาไม่เห็นด้วยกับการฝึกซ้อมที่หนักจนถึงขั้นไม่ยอมเรียนหนังสือ จึงส่งไปเรียนที่โรงเรียนกีฬาในปักกิ่ง เพื่อฝึกกับทีมวูซูของปักกิ่ง ภายใต้การชี้แนะของอาจารย์ Wu bin ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง จน Donnie Yen สอบได้เทควันโดสายดำระดับ 6 รวมไปถึงยูโดสายดำและยูยิตสูสายม่วงในเวลาต่อมา และที่นั่นทำให้ Donnie Yen ได้พบกับหลี่เหลียนเจี๋ยหรือเจ็ท ลีเป็นครั้งแรกในฐานะศิษย์ร่วมสำนัก และคบหาช่วยเหลือเกื้อกูลกันตลอดมา 5. ทุ่มเทให้กับการเรียนเต้นรำ ในการแสดงบทบู๊ ดอนนี่ เยนไม่จำเป็นต้องใช้สแตนด์อินมาแสดงแทน ดังนั้นนับประสาอะไรกับบทที่จะต้องมีการเต้น เขาก็เต้นเองอีกเช่นกัน เขาฝึกฝนการเต้นอย่างจริงจังเพื่อมาสวมบทเป็นตัวละครต่างๆในหนัง ดังนั้นผู้ชมจึงมีโอกาสได้เห็นเขาเต้นทั้งเบรกแดนซ์ รุมบ้า และชาชาชาในหนังเรื่องต่างๆได้อย่างช่ำชอง Donnie Yen เคยให้สัมภาษณ์ว่าเขาเคยเรียนเต้นสไตล์ลาตินด้วย แต่ที่จริงแล้วเอาไว้จีบหญิงหรือภรรยาคนปัจจุบันของเขาซิสซี่หวัง ที่มาลงเรียนคอร์สนี้ด้วยเช่นกัน ที่จริงทั้งสองคนต้องเรียนด้วยกันทั้งหมด 10 ครั้ง แต่เรียนเพียงแค่ 3 ครั้ง ดอนนี่ เยนก็สามารถเอาชนะใจนางแบบสาว อดีตนางงามรายนี้ได้สำเร็จ และทั้งคู่ก็ตัดสินใจแต่งงานกันที่โตรอนโตแคนาดา หลังรู้จักกันได้ 3 เดือน และไม่กลับมาเรียนคลาสเต้นที่เหลืออีก 7 ครั้งอีกเลย และทั้งคู่มีลูกด้วยกัน 2 คน เป็นหญิง 1 และชาย 1 6. เริ่มต้นจากสตันท์แมนสู่บทพระเอก ดอนนี่ เยนเข้าสู่วงการหนังของฮ่องกงจากการชักนำของหวน Wu bin ผู้กำกับหนังที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของเฉินหลงด้วยเช่นกัน เขาเริ่มต้นจากการเป็นสตันท์แมนในกองถ่ายเมื่ออายุเพียง 19 ปี ก่อนที่จะเติบโตก้าวหน้าในเส้นทางดารานักบู๊มาตามลำดับ เริ่มมีบทพูดเป็นตัวประกอบและเป็นพระเอก ค่อยๆสั่งสมชื่อเสียงและประสบการณ์จากทั้งหนังใหญ่และละครโทรทัศน์ 7. หมดตัวจากหนังที่กำกับเอง เมื่อ Donnie Yen อายุได้ 34 ปี เริ่มชิมลางเป็นผู้กำกับหนัง เขียนบทเอง พร้อมกับแสดงนำในหนังที่ลงทุนเองเป็นครั้งแรกในชีวิต ซึ่งแม้จะได้รับคำชมเชย แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จด้านรายได้ มีหนี้สินล้นพ้นตัว ดอนนี่ เยนเคยเล่าว่าในห้วงเวลาที่ตกอับ เขาเคยมีรายได้เพียงเดือนละ 600 เหรียญฮ่องกง หรือไม่ถึง 2,000 บาท และในช่วงตกต่ำที่สุดของชีวิต เขามีเงินเหลือติดตัวเพียง 100 เหรียญฮ่องกง หรือ 300 กว่าบาทเท่านั้น 8. เพชรแท้ย่อมไม่กลัวการเจียระไน หลังล้มเหลวกับการสร้างหนังเองเรื่องแรก ดอนนี่ เยนตัดสินใจกลับไปใช้ชีวิตที่สหรัฐทำงานเบื้องหลังเป็นส่วนใหญ่ เป็นผู้กำกับคิวบูให้กับหนังฮอลลีวูดและวิดีโอเกม ด้วยผลงานที่โดดเด่นในฐานะผู้ที่เชี่ยวชาญ ด้านศิลปะการต่อสู้อย่างแท้จริงทำให้เป็นที่ยอมรับ และได้รับบทเด่นในหนังดังหลายเรื่องในเวลาต่อมา อย่างเรื่อง Hero ที่เจ็ท ลีเพื่อนรัก รบเร้าให้จางอี้โหมผู้กำกับ ให้โอกาส Donnie Yen กลับมารับบทจอมยุทธยอดฝีมือ ซึ่งเขาได้โชว์ทักษะการใช้หอกที่ได้ร่ำเรียนมาจากแม่มาตั้งแต่ยังเล็กในหนังเรื่องนี้ ที่ส่งให้ชื่อเสียงของ Donnie Yen กลับมาโด่งดังอีกครั้ง ต่อเนื่องด้วย Flashpoint ที่ได้ร่วมงานกับผู้กำกับคู่บุญวินสันยิป ที่ Donnie Yen โชว์คิวบูได้อย่างยอดเยี่ยม การันตีด้วยรางวัลม้าทองคำสาขาออกแบบฉากต่อสู้ยอดเยี่ยม 9. ยิปมัน บทบาทที่พลิกชีวิต Donnie Yen และวิลสันยิปควงคู่กันมาทำเรื่องยิปมัน หนังที่พลิกชีวิตของ Donnie Yen สู่การเป็นซูเปอร์สตาร์กับรายได้ที่ถล่มทลายอย่างคาดไม่ถึง และมีการสร้างภาคต่อตามมารวมทั้งหมด 4 ภาคด้วยกัน ภายในเวลา 10 ปี โดยเฉพาะภาคที่ 4 ที่เข้าฉายในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ในจีนแผ่นดินใหญ่ ก็ยังสามารถทำรายได้ทะลุ 1,000 ล้านหยวน หรือกว่า 4,600 ล้านบาท เรื่องราวของปรมาจารย์มวยหยงชุง ยิปมัน มีการนำมาสร้างเป็นหนังหลายต่อหลายครั้ง มีพระเอกคนดังมารับบทนี้กันหลายคน แต่คงปฏิเสธไม่ได้ว่า Donnie Yen เขาได้เป็นผู้สร้างปรากฏการณ์ใหม่และความสมจริงให้กับตัวละครนี้ได้มากที่สุด เพราะมีการแต่งเติมบุคลิกความเป็น Donnie Yen ลงไปในบทหนัง รวมไปถึงการฝึกฝนเพลงมวย การใช้ศิลปะการต่อสู้ และการเตรียมร่างกายฟิตหุ่นให้เข้ากับบทได้อย่างไร้ที่ติอีกด้วย 10. โกอินเตอร์สู่ดาราระดับโลก ความสำเร็จจากยิปมันทำให้ Donnie Yen กลายเป็นดาราเอเชียแถวหน้าที่ผู้สร้างจากทั่วโลกสนใจ และเริ่มปรากฏตัวให้เห็นในหนังฮอลลีวูดหลายเรื่องในช่วงไม่กี่ปีมานี้ ซึ่ง Donnie Yen บอกว่าตารางงานที่แน่นมากๆทำให้เขาต้องปฏิเสธผู้สร้างไปหลายราย เพราะคิวการถ่ายทำที่ไม่ตรงกัน อย่างไรก็ตาม การได้สวมบทบาทใหม่ๆ และโปรดักชันระดับโลก มันหมายถึงความท้าทายใหม่ๆในการทำงาน รวมไปถึงความภาคภูมิใจในการได้เป็นส่วนหนึ่งของหนังระดับตำนานอย่าง Star Wars อีกด้วย ชาว Abdulthaitube ที่เคยรู้สึกท้อแท้กับชีวิต ก็อย่าเพิ่งหมดหวังนะครับ ดู Donnie Yen เป็นตัวอย่าง เขาเล่นหนังมา 20 กว่าปี แต่เพิ่งจะมาโด่งดังสุดขีดตอนอายุ 45 ปี ด้วยความสามารถเฉพาะตัวที่ไม่มีใครเหมือน เพื่อนๆลองค้นหาศักยภาพในตัว ฝึกฝนให้เชี่ยวชาญ แล้วสักวันหนึ่งโอกาสจะเป็นของเราครับ